เดี๋ยวเอาตำรวจก่อนตัวเราไม่ต้องเรียงตามฐานันดรก็ได้เราเอาตำรวจก่อน
อ่า โอเค ตามเหตุการณ์ตามเหตุการณ์เป็นไงฮะ
ที่สน.ลุมพินีนะคะ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะก็มาประชุมที่สน.ลุมพินี นะคะเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าเมื่อคืนได้เรียกลูกสาวของ1ใน6ผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำรวมถึงเรียกสอบพยานแวดล้อมเพิ่มเติมเรียบร้อยแต่ละคนก็ให้การอันเป็นประโยชน์ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยเชื่อว่ามูลเหตุน่าจะมาจากเรื่องปัญหาหนี้สินไม่มีประเด็นอื่นเลยโดยคนก่อเหตุไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นนอกเหนือไปจาก6คนที่เสียชีวิตเพราะจากการตรวจสอบการเข้าออกของห้องนี้พบว่ามีแค่กลุ่มผู้เสียชีวิตเท่านั้นส่วนเรื่องสารพิษที่ทำให้เสียชีวิตยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นสารชนิดใดต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนำไปตรวจสอบเสียก่อนนะคะอย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมค่ะว่าสารที่พบในแก้วมีลักษณะคล้ายไซยาไนด์แต่มีฤทธิ์ที่แรงกว่าทำให้เสียชีวิตได้อย่างเฉียบพลันและยังระบุถึงประเด็นที่ตำรวจได้ตั้ง
อืม
ข้อสันนิษฐานเอาไว้หลังจากทราบข้อมูลผู้เสียชีวิต6คนว่ามีการจองเข้าพักมา7คน จองมา7 เช็คอิน5 พบศพ6ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตม.ก็ได้ตรวจสอบพบเบาะแสคนที่7คาดว่าจะเป็นน้องสาว1ใน6คนที่เสียชีวิตตอนนี้ทราบชื่อทั้งหมด7คนแล้วที่จองเข้ามาพัก7คนนะคะแต่7คนนี้เนี่ย
ครับ อืม อืม
บินกลับประเทศไปตั้งแต่วันที่
ครับ
10 กรกฎาคม เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตในครั้งนี้เนื่องจากว่า1ใน6ที่เสียชีวิต1ใน6นะคะเป็นผู้กระทำให้คนวางยาทั้งหมดก่อนจะเสียชีวิตเป็นรายสุดท้าย1 ใน6วางยาแล้วก็คนเนี้ยเสียชีวิตเป็นรายสุดท้าย
อืม ครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุวางยาพิษฆาตกรรมภายในโรงแรมเนี่ยเป็น1ใน6นั้นชื่อว่ามิส เชรินชองสัญชาติอเมริกัน โดยสภาพศพสวมชุดสีเขียวค่ะแนวทางการสืบสวนพบว่ากลุ่มผู้เสียชีวิตทั้งหมดร่วมลงทุนในธุรกิจก่อสร้างมีสองสามีภรรยาที่เสียชีวิตหน้าประตูเป็นคนชวนให้ลงทุนแต่เนื่องจากธุรกิจไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้จึงทำให้เกิดหนี้สินหลายล้านบาทเป็นที่มาของการวางยาก่อเหตุคาดว่าผู้ที่ลงมือคือมิสซิสชรายชองอายุ56ปี
อืม
ก็คือวางยาทุกคนเลยแล้วก็วางยาตัวเองเป็นคนสุดท้ายนะคะอันนี้แล้วก็ โซเชียลในเวียดนามค่ะกรณีการเสียชีวิตภายในโรงแรมดังย่านราชประสงค์เนี่ยนะคะเป็นชาวเวียดนามแล้วก็เวียดนามอเมริกันเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาชุดสืบสวนได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าห้องพักหมายเลข502เป็นภาพกล้องวงจรปิดของวันที่15กรกฎาคม15นะคะช่วงเวลาบ่าย 2:09 น.ถึงบ่าย 2:17 น.เป็นภาพบันทึกเหตุการณ์ผู้เสียชีวิต6คนเดินลากกระเป๋าทยอยเข้าออกห้องพัก 502 โดยนำกระเป๋าเดินทางเข้าไปไว้ภายในห้อง ภาพสุดท้ายของทั้ง 6 คนคือเดินทยอยเข้าห้องพัก จากนั้นไม่มีใครออกจากห้องพักนั้นอีกเลย รายงานจากสื่อมวลชนของประเทศเวียดนามระบุว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง คือในดินตรันภูอายุ 36 ปี เป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังจากเมืองดานังประเทศเวียดนาม ผู้สื่อข่าวก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าใน Facebook ของช่างแต่งหน้ารายดังกล่าว ซึ่งเป็นชื่อ Facebook ว่า Am Makeup Artist มีผู้ติดตาม 15,000 คน มีชาวเวียดนามเข้าไปแสดงความเสียใจและไว้อาลัยต่อการจากไปของเขาอย่างต่อเนื่อง เช่น ขอโทษที่ฉันอยู่ไกล หวังว่าคุณจะจากไปอย่างสงบเป็นต้นนะคะ แล้วหลายคนก็เรียกเขาว่าอาจารย์ เพราะว่าเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าด้วยนะคะ แล้วหลายคนก็บอกว่าเราเจอคุณหลายวันก่อนที่คุณจะบอกว่าคุณจะไปเมืองไทย เพื่อทำการเรียนการสอน นายดินตรันภูเนี้ยเป็น makeup artist ที่รู้จักกันในชื่อว่าภูเกียเกีย โดยมีทีมงานที่มากความสามารถเป็นมืออาชีพ ได้รับเชิญให้ร่วมงานในวงการแต่งหน้าเป็นวิทยากรบ้าง มีลูกศิษย์ลูกหาเข้าคอร์สเรียนกับเขามากมาย โดยเขาทำงานทั้งอีเวนต์วงการบันเทิง และก็นางงามด้วย และพบว่าโพสต์สุดท้ายของเขานั้นเนี่ยได้บัตรเชิญเข้าร่วมงานเกี่ยวกับการแต่งหน้าที่โฮจิมินห์เมื่อ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา ขณะที่เมื่อย้อนกลับไป 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา เจ้าตัวได้โพสต์ภาพร้านผัดไทยทิพย์สมัยที่ย่านประตูผี และระบุข้อความว่าหลังจากแต่งหน้าให้ลูกค้าเสร็จ เพื่อนที่เป็นล่ามคนไทยพาไปกินข้าวพบว่านี่เป็นร้านต้นตำรับ สืบทอดทายาทต่อกันมา ผัดไทยที่มีเครื่องเทศ ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ที่ร้านเขาทำเองกันหมดเลยนะ มาชิมกันดูสิ อร่อยมาก ร้านนี้มีหลายเมนู แต่มี 2 เมนู signature ที่ทางร้านแนะนำแล้วก็ประกอบไปด้วยภาพผัดไทยกุ้งสดห่อไข่ และผัดไทยทรงเครื่อง ขณะที่เพื่อนสนิทของเขานะคะ อีกคนหนึ่งบอกว่าเมื่อทราบข่าวเหมือนถูกฟ้าผ่า โดยทราบว่าผู้เสียชีวิตไปไทย และจะบินกลับมาเวิร์กช็อปพร้อมกันกับเธอ และบอกด้วยว่าเขาเป็นคนใจดีเป็นมิตร นับถือในตัวเขามาก นี่เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการแต่งหน้าของเวียดนาม ขณะที่วงการแต่งหน้าก็ได้มี makeup artist นั้นโพสต์ไว้อาลัยอย่างต่อเนื่อง เพราะหลายคนนับถือเขาเป็นครู บ้างก็เป็นเพื่อนสมัยเด็ก และทราบข่าวแล้วก็เสียใจอยากให้เจ้าหน้าที่คลี่คลายคดีโดยเร็ว โดยบอกว่าชายคนนี้เป็นคนน่ารัก มีความสามารถ และมีลูกค้าเยอะแยะ นะหลังจากข้อมูลจากตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระบุว่าดินตรันภูเนี่ยเกิดเมื่อ 1 กันยายน 2530 อายุ 37 ปี สัญชาติเวียดนาม เข้าเมืองไทยครั้งล่าสุดคือ 12 กรกฎาคมผ่านด่านที่สุวรรณภูมิ ได้รับการยกเว้นวีซ่าหรือวีซ่าผผ30 หรือผ่อนผันโดยรัฐมนตรีมหาดไทย อนุญาตให้อยู่ถึง 10 สิงหาคมนี้ ที่ผ่านมาก็เดินทางเข้าออกประเทศไทยแล้วย้อนหลังกลับไปเนี่ย 11 ครั้งนะคะ 11 ครั้ง แล้วก็ ทางด้านของอันนี้ก็เป็น รายงานล่าสุดนะคะเดี๋ยวดูรายงานล่าสุดกันเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ดังไปทั่วโลกอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ออสผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ พูดถึงเรื่องกรณีผู้เสียชีวิต พูดบอกว่าพิสูจน์หลักฐานแล้วต้องรอตรวจสารพิษจากอาหารอย่างไรก็ตามมีเขาลางว่าเป็นไซยาไนด์แล้วก็ให้ความรู้ว่าไซยาไนด์เนี่ยเป็นสารพิษที่ยับยั้งการหายใจระดับเซลล์ทำให้เซลล์ไม่สามารถใช้ออกซิเจนไปสร้างพลังงานได้ส่งผลกับอวัยวะที่ใช้ออกซิเจนและพลังงานสูงอย่างเช่นสมองและหัวใจหากได้รับสารพิษในขนาดที่มากพอจะทำให้เสียชีวิตเฉียบพลันได้สีของเม็ดเลือดแดงอาจจะมีสีชมพูสดแทนที่จะเป็นสีแดงคล้ำเนื่องจากเม็ดเลือดแดงมีคาร์บอกซีฮีโมโกลบินจำนวนมากสีชมพูลักษณะนี้อาจพบในผู้ตายที่เสียชีวิตจากไซยาไนด์นั่นเองนะคะซึ่งสารพิษที่ทำให้ตายเฉียบพลันมีไม่กี่ตัวก็ไป หาอ่านเอาตามที่อาจารย์ออสก็แล้วกันเราคงจะชี้แจงมากขนาดนั้นก็คงจะไม่ดีนะคะอันนี้ล่าสุดก็คือเรื่องหนี้สินจากการชวนกันทำธุรกิจและไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ก็มาเคลียร์กันที่นี่แล้วก็วางยาอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่มากเลยนะคะ นี่น่าจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายไหม ภาพอาหารมื้อสุดท้าย
ไม่ อ๋ออันนี้ใช่ไหม ก็คือ
ใส่ในน้ำชา
ก็คือมันยังไม่มีการกินชัดเจนไง ใช่ไหมยังทุกอย่างยังอยู่ในพลาสติกอยู่เลย
อ๋อพลาสติกยังแรปอยู่
แต่มันมีการกิน แล้วก็การเสียชีวิตน่าจะบ่ายๆเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าไอ้ห้องที่เช็คเอาท์แล้วเนี่ยเ
เอามารวมกันที่ 502
อามารวมกันเมื่อวันจันทร์นะ เมื่อวันจันทร์นะตอนบ่าย แล้วก็มาสั่งอาหารกำลังจะกินกันแต่กินไอ้ตัวน้ำชากันก่อนหรือน้ำอะไรกันก่อนซึ่ง่
ค่ะ ทีนี้ยัง ใช
อันนั้นก็ทำให้น่าจะทำให้เป็นตัวที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตขึ้น
ค่ะ ซึ่งคือเรื่องของเรื่องก็คือว่าเจ้าหน้าที่เห็นว่ายังไม่เช็คเอาท์ว่าบ่ายแล้ว ก็เลยไปเคาะประตูเรียก
อีกวันหนึ่งจนมาถึงวันอังคารไงคือการเช็คเอาท์เนี่ยมันทั้งสองกลุ่มเนี่ยมันมีกลุ่มหนึ่งก่อนว่าเช็คเอาท์มาก่อนแล้วเอามาเก็บไว้ในห้องนี้ชั้น7มาชั้น5ไอ้ชั้น5เนี่ยมันเช็คเอาท์มาถึงวันอังคารพอบ่ายๆเย็นๆเจ้าหน้าที่จึงเข้าไป
แต่ 7 เช็คเอาท์แล้วและ7มารวมกับ5
โรงแรมจึงเข้าไปดู ข้างบนเช็คเอาท์โดยอัตโนมัติแล้วแล้วก็ไปเก็บห้องแล้ว
ใช่ แล้วก็มารวมที่ชั้น5
ใช่ถูก
ที่ว่ามีการเดินเข้าเดินออกที่ 502
ที่ชั้น5ใช่ครับ
เสร็จแล้วบ่ายของ502นี่แหละที่เขาสังเกตว่า
บ่ายแก่ๆแล้วก็คือว่าจะมันยังไม่ออกสักทีก็เลยกลับเข้าไปดูเจ้าหน้าที่จึงต้องใช้ประตูที่บอกว่าห้องนี้เป็นห้องแบบ
ค่ะ
เป็นห้องใหญ่มันมีหลายห้องอยู่ข้างในด้วย
ค่ะ
นะมันก็เลย มีการเข้าประตูข้างหลังอะไรต่างๆด้วย
โพแทสเซียมไซยาไนด์ KCN ในกาแฟที่บรรจุในกระบอกสแตนเลสเก็บความร้อนในห้องเกิดเหตุ
ครับนี่คือข้อมูลล่าสุดครับ ครับ
อ๋อเขาเตรียมการ ชงกาแฟ
โพแทสเซียมไซยาไนด์เลยใช่ไหม
คือชงกาแฟใส่กระบอกร้อนนะ
แล้วก็ มาแจกกันรินแจกกันแล้วก็ดื่มพร้อมกัน
ริน ใช่
ก็ไอ้คนบางคนก็เลยโดนวางยาไป
ค่ะ ค่ะ เออ
ครับก็เป็นต้องบอกว่าก็เป็นเหตุการณ์ที่เขย่าวขวัญพอสมควรนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องคนเวียดนามตั้ง6คนถูกไหมฮะแล้วก็มีหลาย่บางคนก็มีสัญชาติอเมริกันด้วย
ใช สองคน
นะครับ 2คน
สองคนเป็นสัญชาติอเมริกัน